สวัสดีครับทุกคนทุกท่านทั้งหลายที่เข้ามา หลงมานะครับบังเอิญเข้ามา ดูช่องผมนะครับ ก่อนไปชม นะครับว่าวันหนึ่งเราจะหาเพชร ได้เท่าไหร่ต่อวันนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อ่าแล้วเราก็ไปดูกันเลยว่าวันหนึ่งเราจะหาเพชร ได้วันละเท่าไหร่นะครับที่คนมักจะลืม สิ่งแรกนะครับที่คนมักจะลืมคือเข้าไปที่ เติมเงินครับหรือว่าเติมเพชรนะครับ เข้าไปเลย อ่าครับพอเข้ามาที่หน้าเติมเพชรแล้วนะครับ ให้กดไปตรงที่แพ็คนะครับ นี่ กดเข้าไปเลยครับกดที่เข้าไปเติมแพ็คเลย อ่ะเราเห็นไหมครับว่า มีโบนัสรายวันอยู่ครับศูนย์เพชรนะครับ โบนัสรายวันศูนย์เพชร เราไม่คือเราไม่ต้องใช้เพชรซื้อครับ กดเข้าไปเลยครับ ดูว่าเราจะได้อะไรบ้าง อ่าเห็นไหมครับได้มาแล้วสิบเพชรต่อวันแล้วก็กล่อง กล่องนะครับ จะเป็นกล่อง จะเป็นกล่องสุ่มเศษตัวละครนะครับแล้วก็เป็นนาฬิกา หาสมบัติในเกาะแหวนนะครับเห็นไหมครับได้มาแล้วนะครับ สิบเพชรทุกวันนะครับได้ทุกวันโอเค เราไปดูสิ่งต่อไป คือภารกิจรายวันนะครับ ต้องทำให้ครบนะครับทำให้ครบ ให้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบแต้มนะครับอ่ะเรามาดูกล่องที่หนึ่งอ่าไม่ได้นะครับ กล่องที่สองไม่ได้จะได้กล่องที่ สามนะครับอ่ะเห็นไหมครับกล่องที่สามได้มาแล้ว ยี่สิบเพชรนะครับเป็นสามสิบเพชรแล้วนะครับอ่ะเราไปดูกล่องที่สี่กันเลย อ่าไม่ได้นะครับ กล่องที่ห้าอ่ะได้มาอีกก็ห้าสิบเพชรนะครับ เป็น เท่าไหร่ครับเออเมื่อกี้สามสิบเพชรเป็นแปดสิบเพชรแล้วนะครับอ่า แปดสิบเพชรแล้วใช่ไหมครับ กดต่อครับอ่าแปดสิบก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะครับ เราจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรแล้วต่อวัน ถ้าสรุปเท่ากับ รายวันเราจะได้อยู่ที่เจ็ดสิบเพชรหนึ่งร้อยยี่สิบ รายวันเราจะได้ร้อย ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเพชรนะครับ อ่า ห้าสิบเจ็ดสิบ ได้อยู่หนึ่งร้อยสี่สิบเพชรนะครับบวกกับอีก บวกกับอีกยี่สิบเอ่อบวกกับอีกสิบเพชรที่ได้จากการเปิดแพ็คฟรีนะครับก็เป็น ได้มาแล้วครับหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรอ่ะ แล้วเราไปดูอีกอย่างหนึ่ง นี่นะครับ Impel Down ต้องผ่านชั้นที่ร้อยเท่านั้นครับ ต้องผ่านต้องผ่านด่านชั้นที่ร้อยนะครับอ่ะ มาดูกันครับ สิ่งที่เราจะได้คือสิบเพชรสิบเพชรทุกด่านนะครับเราจะได้สิบเพชรทุกด่านเท่ากับมีหนึ่งร้อยด่านเราก็ จะได้มา หนึ่งร้อยเพชรนะครับอ่ะดูสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยนะครับอ่ะได้มาสองร้อย สองร้อยห้าสิบเพชรแล้วนะครับอ่า ไปดูต่อไปครับ นรกฝันร้ายนะครับไม่ต้องไปพูดถึงครับ ผมยังไม่ผ่าน อ่าผมยังไม่ผ่านชั้นที่สิบนะครับ มันเลยไม่ได้เพชรถ้าผ่านชั้นที่ห้าสิบไปเมื่อไหร่นะครับจะได้เพิ่มอีกห้าสิบเพชรนะครับเท่ากับถ้าคนผ่านชั้นที่ชั้น นรกสัตว์ป่าสัตว์ร้ายนะครับ ก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับต่อวันแต่ผมผ่านแค่ หนึ่งร้อยโลหิตนะครับก็เลยได้แค่หนึ่งร้อยเพชรก็เท่ากับของผมจะใน ไอ ดี ของผมนะครับ จะได้สองร้อยห้าสิบเพชรแล้วนะครับอ่ะเราไปดูกันเลยครับ เรามาดู สิ่งแรกคือ ระบบ นี่นะครับ อ่ะเรากดเข้าไปเลย อันนี้คือของรายสัปดาห์หรือว่าทุกเซิร์ฟนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวไม่มีเพชรให้นะครับ อันนี้ไม่มีเพชรให้ ชั้นยอดก็ไม่มีเพชรให้ครับแต่กล่องนี้ครับเห็นไหมกล่องนี้เราจะสามารถสุ่มเพชรได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน เพชร ผมก็จะไม่นับรวมเหมือนกันครับเพราะว่าผมเคยได้สูงสุดแค่เจ็ดสิบห้าเพชรเท่านั้นเองต่อกล่องนะ ผมก็จะไม่นับรวมอ่ะไปดูกันต่อครับกล่องจดหมายกล่องต่อไป อ่าอันนี้คือลาย เป็นลายซีซั่นลายดูฤดูกาลนะครับผมก็จะไม่นับเหมือนกันนะครับ ผมจะไป นับเป็น เป็นเกี่ยวกับเป็นคอนเทนต์อีกทีนะครับว่าอาทิตย์หนึ่งเราจะได้กี่เพชรเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอาทิตย์หนึ่งเราจะได้กี่เพชรวันนี้เรามาแค่ วันหนึ่งเราจะได้กี่เพชรอ่า กล่องต่อไปครับ ไม่ได้เพชรครับ กล่องต่อไปครับ อ่า ได้อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับ เป็น สี่ร้อยเพชรแล้วนะครับครั้งแรกได้มา สองร้อย ห้าสิบเพชรใช่ไหมครับบวกอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรก็จะเป็นสี่ร้อยเพชรนะครับพอดีอ่า อันนี้คือจากการตีบอสนะครับผมอยู่ที่อันดับสามนะครับ ได้มาแล้วเป็นสี่ร้อยห้าสิบเพชรนะครับอ่ะเราไปดูกล่องต่อไปครับคือสังเวียนนะครับรางวัลจากสังเวียนผมอยู่ในอันดับที่ห้าของ พี วี พี นะครับในสังเวียน พี วี พี ผมจะได้มาอีกหนึ่งร้อยเพชรนะครับอ่ะเป็นห้าร้อยเพชรนะแล้วนะครับต่อหนึ่งวันอ่ะ ไปครับ ไปต่อครับ แล้วก็มาที่การผจญภัยครับ อ่า ไปดูบทที่หกครับ สำรวจครับ เราก็จะได้มาอีกหนึ่งร้อยเพชรนะครับ เป็นหกร้อยเพชรแล้วนะครับ อ่า เราไปกันต่อครับ ไปที่ไหนครับ ที่จะได้เพชร นี่เลยครับ เกาะแหวนครับ เราไปดูเกาะแหวนกัน อ่า เรามาดูจุดต่อไปกันเลยนะครับ ในการหาเพชร อ่ะ เราเข้ามาที่เกาะแหวนครับ เข้าไปในโซนสงบนะครับ โซนสงบสีฟ้าเนี่ยครับ เข้าไปเลย อ่า นี่นะครับ เราจะไม่เห็นเกาะทองครับ เกาะทอง วันหนึ่งมันจะได้เท่าไหร่ครับ ผมไม่ค่อยได้มากดดอกเกาะทอง ผมส่วนใหญ่จะกดเกาะ อี เอ็กซ์ พี กับได้แค่สามหมื่นเองนะครับ อืม แต่ว่ามันได้เหล็กหนึ่งครับ เหล็กหนึ่งอะหายาก อ่ะ เราเห็นเกาะเพชรใช่ไหมครับ เกาะเพชรนะครับ กดไปเลย วันหนึ่งสามารถมากดได้สองครั้งนะครับ โอเค เราจะได้ยี่สิบเพชรต่อครั้งนะครับ จำไว้ได้ยี่สิบเพชรต่อครั้ง เท่ากับวันหนึ่งเราจะหาได้ สี่สิบเพชรนะครับ อ่า เป็น หกร้อย สี่สิบเพชรแล้วนะครับ อ่า แล้วเราเข้าไป ต่อที่ โซนสงครามกันต่อเลยครับ ไปเลย อ่า ครับ เรามาดูโซนสงครามกันนะครับ อ่า เรามีนาฬิกาเท่าไหร่ เราสามารถกดได้เรื่อยๆนะครับ โซนสงคราม อ่ะ ไปดูกันครับ นี่ อ่า แล้วผมจะ มี แล้วผมจะทำคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับการหาถุง นี่นะครับ ถุงเสบียงลึกลับนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะมาหาถุง ทำคอนเทนต์ถุงเสบียง ถุงเสบียงลึกลับนี้ด้วยนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ว่า ควรจะหาจากเรือประเภทไหนถึงจะได้ ได้แน่ๆครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถุงเสบียงลึกลับ อ่ะ เรามาดูกัน ผมมีเจ็ดนะครับ กดไปเลย กดให้หมดนะครับ แต่วันหนึ่งสามารถตีเรือได้แค่เพียง สามสิบ ครั้ง นะครับ สามสิบ ครั้งนะครับ เนี่ยผมตีมา ยี่สิบเอ็ด ครั้งแล้ว อ่า ถ้าใคร ถ้าใครมีเวลาว่างเยอะๆก็ เลือกอย่างฉลาด เลือกตีเรือที่เป็น เรือที่ มีถุงลึกลับ มีถุงเสบียงลึกลับ drop มาให้นะครับ เราควรจะตีแบบนั้นสำหรับคนมีเวลาว่างนะครับ ควรจะ ออกมาหาเรื่อยๆ ถ้าใครไม่มีเวลาว่างก็มีเรือไหนก็ตีไปเถอะครับ ตีไปเถอะ มีโอกาสได้เพชรเหมือนกัน โอเค ตีไปครับ เหลืออีกสองครับ เหลืออีกสอง ในกา อ่า อ่า มาดูกันครับว่า วันหนึ่งผมสามารถตี หาถุงเสบียง ได้ห้าสิบบวกนะครับห้าสิบถุงอัพนะครับ อ่า แล้วถุงลึกลับอ่ะผมสามารถ หาได้ต่อวันนะครับ แปดขึ้นไปแปดถุงขึ้นไปนะครับถุงนี้นะครับผมสามารถหาได้แปดอ่ะเรามากดกันเลยว่าเราจะได้เพชรเท่าไหร่นะครับ ได้ โอเคสุ่มได้แย่มากได้สี่สิบห้าเพชรเอง กับถังหนึ่งครับ โอ้โหไม่ได้ ไม่ได้การ์ดของ ของออสเลยนะครับ อ่ะ เรากลับไปที่หน้า บ้านครับ อ่า มาสรุปกันครับ วันหนึ่งนะครับผมสามารถหาได้ อย่างต่ำเลยนะครับหกร้อยเพชรต่อวันนะครับ หกร้อยเพชรต่อวันนะครับอันนี้คือขั้นต่ำนะครับคือหกร้อยเพชรต่อวันสำหรับผมนะครับ อ่า แล้วเรา ถ้าใคร ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ถ้าครั้งหน้าอยากให้ทำคลิปประเภทไหนหรืออยากให้ทำคลิปอะไร คอมเมนต์ได้เลยครับคอมเมนต์บอกผมได้เลยอยากรู้เรื่องอะไรครับ ผมสายเติมน้อยครับเติมไปสามร้อยบาทเพราะไม่มีตังค์ อ่าผมจะมาทำแค่นี้นะครับถ้า อยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เลยครับผมจะไปตอบให้กับทุกคนเลยครับ อ่าผมมาฝากเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ